แหวนคุณผู้หญิงนะคะ สองเลขใบเซอร์ค่ะ เจ็ดสามห้าหกสองหกหนึ่งห้าสามเก้าค่ะ ใบเซอร์นะคะ
อือฮึ
ทับอีกเหรอ
หืม
หรือพอละแค่นั้นแหละ
ใช่พับครึ่งเผื่อมันจะได้ไม่ออกไงลูก เออ แล้วเวลาหนูติดอ่ะ หนูติดหนูก็ติดอันนี้ไปเลยไง
แหวนอยู่ไหนวะ หาแหวนไม่เจอ
<laughs> อยู่มุมไหน
มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงมุมเลย
เออ เออ นั่นแหละ แล้วหนูก็เออ ยังสั้นล่ะ โอเคจ้ะ